ครับผมสุรพลหานเจริญศักดิ์กรรมการผู้จัดการบริษัทขอนคอนกรีตจำกัดครับ จากการมองเห็นถึงความจำเป็นที่จะต้องมี โรงงานเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์คอนกรีตเกิดขึ้นในจังหวัดขอนแก่น
หลังจากพนักงานเข้าร่วม Happy Workplace เห็นถึงความกระตือรือร้นในการเข้าร่วมของโครงการของพนักงาน ได้มีการแบ่งคณะทำงาน สร้างสุขประจำบริษัท โดยพนักงานทุกคนได้เรียนรู้รูปแบบการทำงานอย่างมีความสุข และสร้างความสุขให้กับสังคมได้
ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะเข้าร่วมโครงการออมเงินนะคะเข้าร่วมเพราะอะไรคะ
ครับครับผมครับ โอ้ยแต่เก็บเงินครับเก็บเงิน บ่อยู่ มันแนวสื่อหลายโหดไปฝากมืออาทิตย์ละ10ละ20ก็เช่นว่าได้สะสมอยู่ครับผม
อ๋อ อ๋อค่ะแล้วก็หลังจากเข้าร่วมอะค่ะเข้าร่วมโครงการออมเงินรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็โอเคอยู่ครับเพราะว่าเฮาออมไปเรื่อยๆมันก็ ทันทีดีก็นี่การมีดอกเบี้ยเพิ่มผมก็สิว่าดีอยู่
อ๋อค่ะ
ครับผม
แล้วคิดว่าโครงการออมเงินล่ะค่ะดีไหมคะแล้วก็ควรจะทำต่อไหมคะ
ก็ควรทำตัวนะครับแต่ต้อง เห็นว่าคนฝากบ่หลายครับ อาจจะเฮ็ดต่อนะครับคนมีฝากก็ฝากไปเรื่อยๆนะครับ
อ๋อโอเคค่ะขอบคุณนะคะขอบ
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตสอบถามเหตุผลในการเข้าร่วมของโครงการออมเงินค่ะ
เหตุผลก็อยาก จะเป็นการออมไว้ใช้จ่ายในยามจำเป็นนะครับ
แล้วได้เอาไปใช้แบบจริงไหมคะแบบว่า เก็บหลังจากเก็บออมแล้ว
ก็ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่ การเป็นการออมอยู่ครับก็พอสมควรอยู่ครับแต่ว่าถ้ามันเมื่อจำเป็นเราถึงจะมาถอนไปใช้นะครับ
หลังจากเข้าร่วมโครงการออมเงินแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ผมว่าคิดว่าโครงการนี้มันดีนะครับมันจะทำให้เรารู้เก็บออมไว้เพื่อไว้ใช้จ่ายในยามจำเป็นจริงๆนะครับ
แล้วก็คิดว่าโครงการออมเงินนี้ดีไหมคะแล้วก็ควรมีต่อไหม
โอ้ต้องมีครับต้องควรมีดีดีมากเลยครับดีมากเลยครับ
แล้วก็หลังจากเข้าร่วมแล้วรู้สึกว่ายังไงบ้างคะแบบ
โอ้ดีเลยครับโครงการนี้ดี สุขภาพเราก็ดีแล้วก็ สิ่งแวดล้อมมันก็ดีด้วยฮะหมายถึงสิ่งแวดล้อมกับครอบครัวเรา ฮะ
แล้วเลิกเหล้ามาเท่าไหร่แล้วคะ
โอ้เลิกเหล้ามา7-8 ปีแล้วฮะ ครับ
ค่ะ ว่าโครงการงดเหล้าเข้าพรรษาดีไหมคะ
ดีมากเลยครับโครงการนี้ดีมาก
ค่ะ แล้วแบบว่าควรจะขยายระยะเวลาการงดเหล้าเพิ่มมากขึ้นไหมคะหรือว่า
อ๋อถ้าทำได้ก็ดีนะครับโครงการนี้ ครับ ดีมากเลยครับ
มีเพื่อนๆในบริษัทแล้วก็เพิ่มมากขึ้นไหมคะจากในมุมมองของคุณพี
อื ม ก็มีอยู่นะมี อาจจะไม่ยังไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่ามีอยู่ ก็เป็นเรื่องที่ดีเริ่มต้นที่ดี
แล้วก็หลังจากเข้าร่วมแล้วรู้สึกว่ายังไงบ้าง
โอ้ดีเลยครับโครงการนี้ดี สุขภาพเราก็ดีแล้วก็ สิ่งแวดล้อมมันก็ดีด้วยฮะหมายถึงสิ่งแวดล้อมกับครอบครัวเราฮะ